สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งนะคะ ในช่องพาชมรถเข้าใหม่ค่ะพี่พี่ๆค่ะ ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่โกดังสามของบริษัทเพชรยนต์ในคลิปนี้นะคะ จะพามารับชมในส่วนของรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งดีกว่านะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วเออจริงๆแล้วว่ารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอ่ะมีประมาณร้อยคันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอ่อ Fortuner หรือว่าเป็น Isuzu แต่ว่าล็อตนี้นะคะเอ่อมีเข้ามาใหม่ ยี่สิบหก คันนะคะ รวมๆแล้วตอนนี้ Isuzu Mu X อยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าคันเลยนะคะพี่ๆคะมีล็อตเข้ามาเป็นล็อตปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ เข้ามาประมาณ ยี่สิบหก คัน แต่ว่าจะมาเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมกับพี่ๆค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะพี่ๆคะนะตอนนี้อยู่ที่โกดังสามเพราะว่ารถทยอยมาที่นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวตรงนั้นนะคะมีเอ่อคุณลูกค้านะคะดูในส่วนของรถอยู่เดี๋ยวหนึ่งพามาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้มีอยู่สองคันนะตรงนี้มีอยู่สองคันพี่ๆขาล็อตนี้นะที่เข้ามาใหม่นะมีอยู่ประมาณยี่สิบหกคันอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังดีกว่าเดี๋ยวพาเดินดูด้านหลัง มีเข้ามาใหม่ประมาณ ยี่สิบหก คันพี่ๆขาก็ราคานะจะเริ่มตั้งแต่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นี่นะคะว้าวมาดูตรงตูดรถดีกว่าเริ่มราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็อ่า หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณแสนสามปลายๆแสนสี่แสนห้านะคะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน แล้วก็ถ้าเลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วก็ถ้าเลขไมล์คันไหนนะคะที่ราคาเอ่อที่เลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่นแปดพัน โลนะคะ แปดหมื่น นะคะจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็ดูที่สภาพตัวรถด้วยพี่ๆคะล็อตนี้คือสภาพก็โครงสร้างโครงสร้างเดิมค่ะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลยนะคะพี่ๆคะเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะก็จะพามาดูในส่วนของ Isuzu Mu X คร่าวๆเพราะเข้ามาเยอะมากๆเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะคะทางเพชรยนต์ได้มาอยู่ ยี่สิบหก คันนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะข้อดีของรถหน่วยงานนะคะหนึ่งเรารู้แหล่งที่มาที่ไปสองนะคะรถพวกนี้เขาเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานมาแล้วก็เขาก็ทยอยนะคะตรงนี้อาจจะที่เข้ามาใหม่ตรงนี้อาจจะเพราะว่าอาจจะไม่ถึงยี่สิบหกคันเพราะว่าเขาก็ทยอยไปไปชงบ้างแล้วนะคะไปชงบ้างแล้วไปชงก็เกือบสิบคันอยู่นะคะก็ทยอยไปชงกันบ้างอ่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะในส่วนของสภาพตัวรถพี่ๆค่ะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Isuzu Mu X ที่เข้ามาใหม่นะเป็นตัว สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบแปด นะคะราคาก็แตกต่างกันไปเนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้เก็บงานนะคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะนี่ก็จะได้เป็นสีบรอนซ์เงิน ราคาก็แตกต่างกันไปอย่างที่หนึ่งแจ้ง แต่ว่าจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน จนถึง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะอยู่ประมาณนี้ค่ะนะ จะอยู่ประมาณนี้นี่ก็เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งก็อาจจะมา มารีวิวนะคะ เอ่อในส่วนของทีละคันถ้าเขาปรับสภาพแล้วนะคะ ถ้าเขาปรับสภาพแล้ว ตอนนี้อยู่ที่โกดังสามรถอาจจะยังเปิดไม่ได้เนาะนะ เปิดไม่ได้เนี่ยค่ะอ่ะเดี๋ยวนอกจาก มิว เอ็กซ์ นะคะพี่ๆขาก็ยังมีในส่วนของรถกระบะ Revo สี่ ประตูเข้ามาใหม่ด้วย กระบะ Revo สี่ ประตูนะคะ เป็นรถหน่วยงานพร้อมกับ Carry Boy เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ค่าตัวจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้า เก้าพันห้าร้อย เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะ พวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานมา ก็อ่า เลขไมล์นะคะ หก คันที่เข้ามา รุ่นนี้ตัวนี้จะมี หก คันที่เข้ามานะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ อี เป็นตัว สองจุดสี่ อี ปี สองพันยี่สิบ ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โล จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น โล ราคาเท่ากันค่ะ ล็อตกระบะนะ มา หก คัน ก็ตอนนี้รู้สึกว่าติดจองไปคันหนึ่งแล้วนะคะ เหลือ เหลืออยู่ประมาณ ห้า คัน ก็มีลูกค้าก็ทยอยเข้ามาดูเรื่อยๆเนาะ ถ้าใครที่แบบชอบหรือว่ากำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ พร้อมแครี่บอยเอาไว้ใช้งานเป็นตัว สองจุดสี่ อี ค่ะ Toyota Revo นะคะ Hilux Revo Prerunner กระบะยกสูง สองจุดสี่ อี ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โล จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น โลก็คละกันไป ราคาเท่ากันค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินมาเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานมาเช่นเดียวกัน ส่วน อ่า Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ตัวนี้ สามจุดศูนย์ Navi ค่ะ ปี สองพันสิบแปด ที่เข้ามาเริ่มต้น หกแสนหกหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสองพันสองร้อย นะคะ ถ้า หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หมื่น เออ ไม่ใช่ หมื่นสองพัน นะ ถ้า หกแสนหกหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถ้า หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย และถ้า หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพันสองร้อย ค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะ อันนี้ก็คืออยู่โกดังสามก็จะถ่ายแบบรวมๆหน่อยนะคะ พี่ๆขาจะถ่ายแบบรวมๆหน่อย เพราะว่ารถตรงนี้นะคะ จะเป็นรถที่เขาจะล็อกกุญแจไว้นะคะ ล็อกกุญแจไว้ อ่ะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง X Urban เหมือนกันนะ ตัวนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่ขา เขาก็จะล็อกแล้วก็มีตัว Camry นะคะ Toyota Camry ก็ทยอยกันเข้ามาเยอะนะคะ อันนี้พามารับชมในส่วนของรถเข้าใหม่กันนะคะ ก็ช่องนี้เป็นช่องรถเข้าใหม่ ถ้าใครแบบสนใจหรือว่า เอ๊ะกำลังมองหาอยู่หรือว่าเห็นคันไหนผ่านหน้าผ่านตาไปแล้วแบบว่าเฮ้ยชอบคันนี้พี่ขาแคปหน้าจอแล้วก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ สามารถแคปหน้าจอทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาค่ะ เป็นตัว Toyota Yaris นะคะ เป็นตัวสีเทา ตัวนี้เป็นตัวยา เอ้ยไม่ใช่ Yaris ขอประทานอภัย Altis หนึ่งจุดหก จี สี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า อันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ติดคันนี้ไง เมื่อกี้พาดูยาริสใช่ไหม อันนี้เป็น Altis หนึ่งจุดหก จี ค่ะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน Vios Altis นะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรถหน่วยงานนะคะ แต่ว่าในส่วนของยาริสเนี่ย ก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบร้อยเลยแหละ เป็นรถบ้านขับมือเดียว เป็นรถที่เจ้าของเดิมไม่สามารถส่งต่อได้ เป็นรถยึดนั่นเองนะคะอ่ะกระบะอยู่ตรงนี้อีกสองคันนะคะ กระบะอยู่ตรงนี้อีกสองคัน ตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี่ปียี่สิบ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันโล อ่า ตัวนี้ไมล์น้อยสุดนะคะ ทะเบียนนี้ไมล์น้อยสุด อันนี้คือน่าจะปรับสภาพแล้ว พี่ขา การันตีค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานรัฐ เป็นรัฐวิสาหกิจ เป็นรัฐวิสาหกิจนะ ถ้าเอ่ยชื่อไปคือพี่รู้เลยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะผิดกฎเนาะนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ก็ไม่เบื้องหลังได้ค่ะนะคะ แต่ว่าคันนี้น่าจะยังไม่ได้ปรับสภาพ คันนี้ยังเขียนรถเข้าใหม่อยู่ น่าจะปรับสภาพคันนึง ส่วนคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพ เพราะว่ารถก็ทยอยกันเข้ามาเยอะ แล้วก็มีแคมรี่ที่หน่วยปลดระวางจากหน่วยงานก็ทยอยเข้ามาอีกนะคะ ทั้งเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ปี ยี่สิบสอง แคมรี่จะมีแต่เครื่อง สองจุดห้า นะ จะเป็น เอ่อ เป็นโฉม minor change นะคะ แต่ว่า all new ของ Camry ตัวใหม่ยังไม่มีมือสองนะคะ เพิ่งออกมา มีลูกค้ามาถามด้วยนะ มี Camry แบบว่าตัวโฉมใหม่ไหมพี่คะ เขาเพิ่งออกป้ายแดง <laughs> ยังไม่มีมาเป็นมือสองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นโฉม minor change โฉมปี ยี่สิบสอง อ่ะ มีมาแล้ว อ่ะ มาดูอีกหนึ่งคัน ตัวนี้เป็นตัว นิสสัน นาวาร่าอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีบรอนซ์นะคะ เป็นสีบรอนซ์ ตัวนี้เป็นตัว นาวาร่านะคะ Caliber สองจุดห้า อี แอล สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า นะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า อ๋อ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ เป็นเกียร์ออโต้ เอ้ย เห็น เห็นมีกุญแจพี่คะ กุญแจอยู่หน้ารถ กุญแจอยู่หน้ารถ แต่ว่ามันน่าจะไม่มีแบตหรือเปล่า อ่ะ มาดูข้างใน ว้าว อันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน แปดพัน ค่ะพี่คะ นี่ได้เป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา ตัวนี้เป็นคาลิเบอร์ เป็นตัวเรียบๆนะคะ เป็นตัวเรียบๆนะคะ แล้วก็มีตัวเป็นแบบ เอ่อ นาวาร่า Z Edition น่ะ สีแดงเขากำลังดูอยู่นะคะ ลูกค้ากำลังดูอยู่ อ่ะ ตัวนี้เป็นสี่ประตู สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สี่ประตูถือว่าคุ้มนะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สี่ประตูถือว่าคุ้ม พี่ขา เอ่อ นิสสันก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่ เอ่อ พี่อาจจะได้ยินข่าวแต่ว่าอะไหล่เขาก็หาง่ายอยู่นะ อะไหล่หาง่ายอยู่ แต่ว่าเขาก็มีศูนย์บริการก็คือทั่วประเทศอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงล่างเขาก็ดีด้วย ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ คือน้ำหนึ่งคิดว่าไม่ ไม่น่าที่จะห่วงในเรื่องของอะไหล่นะ อะไหล่อะ นิสสันก็มีเยอะอยู่นะคะ แล้วก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่สภาพรถก็ ก็คือใช้ได้อะอะไหล่หาง่ายช่วงล่างก็ขับดีก็แน่นหนึบนะแล้วก็ทนทานนะทนทานอ่ะตัวนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน โล สภาพสวยการันตี คัดเกรด ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะพี่ๆค่ะนี่ และก็มาดูกันต่อ ตัวนี้น่าจะเป็น ตอนนี้ ซี เอช อาร์ ติดจองหมดเลย แต่จะมี เอ่อ ไม่ใช่ ซี เอช อาร์ ดิ เอช อาร์ วี ขอประทานอภัย Honda เอช อาร์ วี ตอนนี้ติดจองหมดเลย แต่ว่าจะมีคันหนึ่งที่เข้ามาใหม่ จะเป็นตัวโฉมปี ยี่สิบสอง เป็นตัวไฮบริด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ อ่า เดี๋ยวจะมีเข้ามานะคะ แต่ว่ากำลังที่จะเข้ามากำลังเข้ามา เอามาดู Vios กันค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Vios ตัวนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ถือว่าราคาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะนะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง และที่นี่เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ พี่ๆขาเป็นที่ของเจ้าของเขาเอง พี่ไม่ต้องกลัวว่าเอารถออกจากเพชรยนต์เอาไปไหนแล้ว เอ่อ ถ้าออกไปแล้วเพชรยนต์จะปิดตัวไหม ไม่มีทางค่ะ ที่นี่กำลังขยายสาขาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นตัว Mid ค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light นะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวนี้เป็นตัว Mid เป็นตัวเป็นตัวรองท็อปนะคะ ถือว่าเป็นตัวรองท็อป ถ้าเทียบเท่าก็ถือว่าเทียบเท่าตัว G ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปด นะ ที่รุ่นย่อยเขาเป็นตัว G ตัว G นี่ก็ถือว่าท็อปนะ แต่ว่า S คือท็อปสุด แต่ตัวเนี้ยพอปี สองพันสิบเก้า เขาจะเรียกชื่อรุ่นเปลี่ยนเป็นตัว Entry Mid High นะ ตัว Entry เทียบเป็นเทียบเท่ากับตัวเริ่มต้น แต่ตัว Mid เทียบเท่ากับตัว G นะคะ ส่วนตัว High เทียบเท่ากับตัว S ตัวนี้ถือว่าได้เบาะหนังภายในจะเป็นสี rose gold นะคะ พี่ๆคะอ่ะ เดี๋ยวนี้น้ำหนึ่งถ่ายรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆ ชอบคันนี้แคปหน้าจอคันนี้ได้เลยค่ะ มาดูอีกหนึ่งคันตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เอ่อ เป็นตัว Mid เหมือนกัน อันนี้ สามห้าเก้า อันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะคะ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล คล้ายๆกัน คล้ายๆตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้มัน สามสี่เก้า อันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันโลนะคะ อ่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ มาดูคันนี้ คันนี้ก็มีอีกหนึ่งคัน คันนี้ไม่ได้ติดป้ายไว้เนาะ อ่ะ แล้วก็จะมี Altis โฉมใหม่ค่ะ Altis โฉมใหม่นะคะ Altis โฉมใหม่คันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็จะมี Toyota Camry ค่ะ อ่ะ มี Toyota Camry นะคะ รวมไปถึงมีตัวนี้เป็นโฉม Minor Change เมื่อกี้เป็นโฉมใหม่นะคะ เอานี้ติดจอง แล้วก็มี Nissan Almera ตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ ตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ได้เป็นสีขาว รวมไปถึง Toyota Yaris พี่ขาอยู่ที่โกดังสามนะคะ เราก็มีน้องพนักงานนะคะ น้องน่ารักน่ารักนะคะ เนี่ยค่ะ คอยเช็ดถูเช็ดทุกซอกทุกมุมให้นะ เอาตัวนี้รอปล่อยเหรอ ตัวนี้ติดป้ายว่ารอปล่อยเนี่ยให้ดูใกล้ๆ เขาติดป้ายว่ารอปล่อยอะข้ามละกัน ก็ยังมีแคมรี่พี่ขามีแคมรี่โฉมปี สองพันสิบเจ็ด อยู่ สอง คัน จะมีสีดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงิน ที่เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด Toyota Camry นะคะ อันนี้เป็นโฉม All New แล้วนะคะ เป็นโฉม All New ตัวนี้จะเป็นปีเอ่อสองพันสิบเก้า อันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โล นี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Camry อันนี้ ห้าศูนย์ศูนย์ ทะเบียนมีการเปลี่ยนนะ ตัวนี้เป็นปี สิบเจ็ด เอ่อ ปี สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย เบาะจะมี สอง รุ่นด้วยกันนะคะ จะมีรุ่นสีครีมกับรุ่นสีสีส้ม ตัวนี้น่าจะเป็นเบาะสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีอีก อีกคันหนึ่งโฉมหน้าเดียวกันนะคะ แต่ยังไม่เชน จะเป็นเบาะสี สีขาว สีเบจนะคะ ก็ใครสนใจคันนี้ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยพี่ๆขาอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่ออีกสักนิดหนึ่ง ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Toyota Mazda มีทั้ง Mazda มีทั้ง Toyota นะคะพี่ๆขาอ่ะ นี่ก็คือ Mazda แล้วก็ Toyota นะคะ Mazda แล้วก็ Toyota นี่ เรามีหลายรุ่นเลยมี Avanza ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสนะ มันมี Nissan Almera หนึ่งคัน เป็นตัว หนึ่งจุดสอง E Sport Tech ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนไม่ถึง ห้าพัน ผ่อนสบาย พี่ขา แล้วก็เป็นปีใหม่ไม่น้อยส่วนใหญ่นะ พวก Nissan Almera พวกนี้จะเป็นรถ รถบ้านขับมือเดียวนะคะ รถบ้านขับมือเดียวนะคะ ก็มีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะคะ ผ่อนไม่เกิน ห้าพัน ก็มีนะคะ ถ้าเป็นนาวาร่าพี่ขาถึกอึดทนเหมือนกันนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่า maintenance ก็ประหยัดนะคะ ก็หาง่าย ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ ของ Almera ก็มีนะคะ ค่าตัวก็จะอยู่ที่ สามแสน กว่า สี่แสน นิดๆนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน อันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน หกพัน นี่ค่ะ สนใจยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้พี่ๆขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ พารับชมในส่วนของเอ่อโรงโกดังสามนะคะ และนอกจากนี้ก็จะมี Toyota Fortuner ด้วยนะคะ Fortuner เออ Fortuner Toyota Fortuner อย่างสมมติคันนี้นะคะ เอาคันนี้จองแล้ว คันนี้จองแล้ว แล้วคันนี้ล่ะ คันนี้จองหรือยัง จองแล้วอ่ะ Fortuner ตรงนี้ตัดไปก่อนนะคะ แต่ว่ามีในส่วนของสำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งนะคะ ที่เป็นเอ่อที่ตั้งขายนะคะ ตรงนั้นก็มี Fortuner อยู่นะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งในช่องนี้น้ำหนึ่งก็จะพารับชมรถเข้าใหม่คละกันไป คละกันไปว่าแต่ละล็อตเข้ามามีอะไรบ้างนะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูสภาพตัวรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพถ้าวิ่งมาจากรามอินทรานะคะ ตรงมุ่งหน้ามาเลยแยกมินบุรี พอถึงแยกมินบุรีพี่เลี้ยว ขวาเลี้ยวขวามานิดนึงนะคะ พี่ก็จะเจอโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์พี่คะเราไม่ได้อยู่เราอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลแต่เราอยู่ในซอย พี่เลยโรงพยาบาลมานิดนึง เห็นซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ พี่ทะลุเข้าซอยมาเต็นท์ไม่ได้อยู่ด้านหน้า ย้ำนะคะ เต็นท์ไม่ได้อยู่ด้านหน้าเข้ามาในซอยตรงมานิดอึดใจเดียวค่ะนิดนึงพี่จะเจออาณาจักรรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีค่ะนะหรือว่าเข้าถ้าเลยซอย เจ็ดสิบ ไม่เป็นไร เข้าซอยเสรีไทย หกสิบแปด ก็ได้ค่ะ หกสิบแปด เฉยๆแล้วเป็นหมู่บ้านพนาสน ซอยที่มีสะพานนั่นคือถูกต้องเลย พี่เข้ามาเจอสะพานลงสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายตรงสุดเข้ามาเลยค่ะนะก็ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูสภาพรถก็เข้ามาได้เลย ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ต่อให้ไม่ได้นัดนะคะ บอกเลยว่ามาหาน้ำหนึ่งนะคะ น้ำหนึ่งจะออกมาต้อนรับเลยค่ะพี่ๆค่ะ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือว่าแอดไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้เอาละค่ะ ในคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ